กอไก่
อ่ะดังๆ
อเอกอไก่ โอไข่ยาว โอหัวข้องยาวโอหาเอานา โอหูหิขัง โอหาข้างขา โอโยไดตา ตาตาไทดีโออีกียัง โอหานี่หนี โออา ที
ซอโซ่ล่ามที
โออา ที โอไออูจัน โอหิงโอหัน
รอผู้หญิงโสภา
โอหิโอหัน
รอชฎา
หาโอหัน ตอตาโอหัน โอหาเอาไอ โอหาเจ้า
ทอนางมุนโท
นะเขา เขา
ทอ
เขายังยัง โอแม่ให้มอง โอเคที่มัน ต่อเต่าตั้งหง โอเค หน โอหันอดทน อดทนที่ยง นนุอักไข่ หัวไม้ ผม หปลาตาจำ โอไปหอมยังโอหาคนหัน โอตัน ตัน
ฟอฟันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟอฟันก่อน
เอ้ยเอ้ย โอหันอัดตัน โอหัน
พอสำเภา
เข้าหู
อ่ะพอสำเภาแล้วพอสำเภาอะไร พอสำเภากลางใบ
ดังไว้
อ่ะต่อตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่
มา
ม้าอะไร
อา
อันนี้ล่ะคะ นี่นี่มาดูนี่ยอยักษ์
รักยาวใหญ่
เอามาดูก่อนเดี๋ยวให้ลุงหยางหยางเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะเทนมใส่ให้ลุงหยางหยางยอยักษ์เขี้ยวใหญ่แล้ว
เอาเอ้ย
รอเรือ
ไป ไป
ต่อค่ะรอลิงก่อน
ไปไปยาว
อะไรคะตัวอะไรนี่ดูนี่
ไป เอายาว
อันนี้ล่ะคะ นี่นี่ดูนี่ ตัวอะไรนี่ สอสารา
ยาเที่ยวเหงา
ค่ะตัวนี้ล่ะ
ยาพะนอน
สอฤาษีหนวดยาว
ยาโซเจ้า
สอเสือ
ตะคะนอน
หอหีบ
เอไอห้า
ลอ
ยอ
จุฬา
ตาอะ
ค่ะ
ยอ ฮะ
ออ่าง
ยายา
ฮอ
อูตาโต
ว้ายเก่งจังเลย